และนี่คือคำเตือนของคนที่กำลังจะสร้างตัวตนบนโลกออนไลน์นะครับผมหลายคนนะครับอยากสร้างตัวตนบนโลกออนไลน์แต่ติดคือตัวเองเนี่ยไม่อยากทำเอง อยากจะใช้ลูกน้องทำทำได้ไหมนะครับใช้ลูกน้องทำได้ครับแต่ถ้าเกิดลูกน้องคุณไม่อยู่กับคุณเมื่อไหร่คุณจะเดือดร้อนทันที เพราะเวลาคนเรามีตัวตนบนโลกออนไลน์แล้วเนี่ยเขาจะจำหน้าคนคนนั้นไปตลอดครับถ้าเกิดคุณเป็นองค์กรแล้วคุณอยากให้องค์กรคุณมีตัวตนบนโลกออนไลน์เอาตัวเองไปสร้างตัวตนครับแต่ถ้าเกิดคุณไม่อยากสร้างตัวเอง คุณก็ต้องมีทีมในการทำคอนเทนต์ครับไม่ยึดติดที่คนใดคนหนึ่ง เป็นทีมชัดเจนเลยนะครับคนนี้ออกวันจันทร์คนนี้ออกวันอังคารคนนี้ออกวันพุธสลับเปลี่ยนหมุนเวียนกันไปเรื่อยๆ แล้วทั้งทีมเนี่ยพูดถึง branding สินค้าของคุณแบบนี้ทำได้ครับโค้ชบีนะครับมีแบรนด์เสื้อผ้าเมื่อก่อนนะครับใช้ภรรยาตัวเองนี่แหละเป็นคนสร้างตัวตนบนโลกออนไลน์แต่เวลาเรามีตัวตนบนโลกออนไลน์เมื่อเราขายดีเนี่ยเราก็ต้องการเวลาพักผ่อนเราไม่มีเวลามาไลฟ์สดตลอดทุกๆวัน เราก็อยากไปเที่ยวเราก็อยากไปนู่นไปนี่ไปนั่นบ้างโค้ชบีก็เลยเปลี่ยนใหม่เลยครับสร้างระบบบริหารจัดการขึ้นมาครับแล้วก็ใช้ทีมเนี่ยแหละครับในการทำคอนเทนต์ใช้ทีมเนี่ยแหละครับในการไลฟ์สดแทนตัวเราไม่ได้เอาตัวเองเป็นระบบเหมือนเมื่อก่อนทั้งหมดทั้งมวลนี้นะครับมันจะทำให้คุณนั้นเนี่ยอยู่รอดมีคนใดคนหนึ่งลาออกไปคุณก็ไม่กระทบเพราะคุณมีทีมในการสร้างตัวตนให้กับ branding สินค้าคุณถ้าคุณอยากรู้รายละเอียดในเชิงลึกโค้ชบีมีคอร์สสอนตรงๆแบบนั้นกับคุณเลยนะครับชื่อคอร์สว่าสร้างตัวตนบนโลกออนไลน์ปั้นยอดขายยังไงให้ได้ร้อยล้านต่อปีคอร์สนี้จะสอนให้คุณสร้างตัวตนบนโลกออนไลน์อย่างเป็นระบบโดยที่คุณไม่จำเป็นต้องเหนื่อยคนเดียวทำคนเดียวสอนระบบบริหารจัดการหลังบ้านให้คุณด้วยรวมถึงสอนให้คุณสร้าง branding positioning สินค้าของคุณในตลาดสินค้าและทำยังไงให้คุณได้มียอดขายร้อยล้านต่อปีคอร์สนี้นะครับจะจัดขึ้นในวันเสาร์ที่สิบแปดและอาทิตย์ที่สิบเก้ามกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนี้นะครับสอนสองวันเต็มๆนะครับตั้งแต่เก้าโมงเช้าจนถึงห้าโมงเย็นที่กรุงเทพโรงแรมวาเลียถนนสุขุมวิทซอยยี่สิบสี่เหมาะสำหรับคนที่เริ่มต้นอยากทำธุรกิจแล้วอยากจะเซตระบบให้มันถูกทิศถูกทางตั้งแต่ต้นเลยแม้ว่าคุณจะยังไม่มีสินค้าหรือมีสินค้ามาก่อนแล้วก็ตามก็เรียนคอร์สคอร์สนี้ได้นะครับใครที่เรียนคอร์สคอร์สนี้นะครับโค้ชบีมีสิทธิพิเศษให้คุณสามารถโทรปรึกษาโค้ชบีได้ตลอดชีวิตเลยนะครับโค้ชบีมีเบอร์ให้คุณเลยนะครับเป็นเบอร์ส่วนตัวเลยนะครับคุณสามารถสอบถามโค้ชบีได้โดยตรงเลยและมีของแถมให้คุณด้วยนะครับโค้ชบีจะแถมคอร์สสอนเครื่องมือทางการตลาดให้คุณสามอย่างนะครับนั่นก็คือหนึ่งนะครับคอร์สสอนยิง ad Facebook ร้อยบ้านง่ายนิดเดียวแบบออนไลน์นะครับอันที่สองคือคอร์สสอน TikTok พันบ้านง่ายนิดเดียวแบบออนไลน์และอันที่สามนะครับคอร์สแบบสอนสดเจอตัวโค้ชบีเลยนะครับสามอันนี้นะครับรวมมูลค่ากว่า สองหมื่น กว่าบาทแต่โค้ชบีไม่ได้เก็บตังค์คุณนะครับถ้าเกิดคุณลงสมัครคอร์สร้อยล้านอันนี้นะครับโค้ชบีจะแถมให้คุณไปเลยฟรีๆนะครับและในวันเรียนสอนสดวันนั้นโค้ชบีจะตั้งกล้องบันทึกภาพการสอนสดวันนั้นเอาไว้ด้วยเพื่อให้คุณสามารถกลับไปเรียนย้อนหลังได้ตลอดชีวิตนะครับถ้าคุณกำลังสร้างตัวตนบนโลกออนไลน์อยู่กำลังทำ branding สินค้าอยู่หรืออยากจะเริ่มต้นทำธุรกิจขายออนไลน์อย่างเป็นระบบและอยากเซตให้เป็นระบบตั้งแต่เริ่มแรกคุณเหมาะกับคอร์สนี้มากๆนะครับทักแชทเข้ามาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมกับแอดมินโค้ชบีได้เลยครับผม แต่ถ้าเกิดคุณดูคลิปคลิปนี้อยู่ทาง TikTok นะครับ ให้กลับไปที่แอป Facebook นะครับผมแล้วหลังจากนั้นนะครับให้ดูที่รูปแว่นขยายมุมบนขวานะครับ จิ้มไปที่รูปแว่นขยายนะครับ แล้วพิมพ์เลยครับว่าโค้ชบีพลิกชีวิตด้วยเสื้อผ้าออนไลน์นะครับ ก็จะเจอเพจโค้ชบีนะครับ สังเกตนะครับ ผู้ติดตาม สามแสน คนแล้วก็กดทักแชทเข้ามาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมกับแอดมินได้เลยครับผมโค้ชบีพลิกชีวิตด้วยเสื้อผ้าออนไลน์